สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง AFK Gamer เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม sealm นะ เกมที่เราทุกคนนี่รักมากนะครับ เล่นกันอยู่นะครับ ยังไงก็ยังเล่นกันอยู่นะ วันนี้นะผมจะมาบอกวิธีการที่ทำให้ตัวละครเราเนี่ยเก่งขึ้นแบบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณดู แล้วก็วิธีการนี้เหมาะสำหรับมือใหม่นะ แล้วก็คนที่เติมน้อยนะครับ สายฟรีสายเติมน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองทำตามดูนะ อ่า ก็อาจจะทำให้ตัวละครเนี่ยเราเก่งขึ้นแบบเห็นทันตาเห็นนะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตั้งแต่วิธีการแรกเลย โอเคนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับที่ผมนะให้ความสำคัญมากที่สุดในตอนนี้นะคุณดู ที่ทำให้ตัวเราเก่งขึ้นที่สุดก็คือเจ้าทรัพยากรอันนี้เลย sapphire คือเพชรฟ้าเนี่ยที่ผมมีอยู่ เก้าพันห้าร้อย เนี่ยตัวเนี้ยสำคัญมากที่สุด คือบางคนอาจจะใช้แบบใช้เรื่อยเปื่อยนะครับ สุ่มออฟอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการของผมให้ที่ทำให้ตัวเราเก่งขึ้นนะอ่าเบื้องต้นเนี่ยผมอาจจะพูดคร่าวๆครับในเรื่องของวิธีการหาเพชรฟ้าก่อนนะบางคนอาจจะรู้แล้วหรือไม่รู้นะก็คือมันสามารถหาได้จาก Dungeon Diary นะครับวันวันวันศุกร์มันจะได้เพชรฟ้านะครับตามลำดับขั้นเลยอ่าถ้าสมมุติว่าคุณอยากได้เพชรฟ้าเยอะๆเนี่ยคุณจะต้องไปเล่นตัวรองนะครับให้ได้เลเวลสามสิบเนี่ยสามสิบมันจะลงด้านเลเวลหนึ่งได้คุณก็สามารถลงหาเพชรฟ้าได้คือสำหรับสายฟรีและเติมน้อยผมแนะนำว่าเราควรเล่นตัวรองให้ครบและเราหาเพชรฟ้าให้มากที่สุดเท่าที่เราจะหาได้อ่าประมาณนี้นะในเรื่องของเพชรฟ้านี่วิธีการหาโอเคไปเดี๋ยวผมไปบอกวิธีการใช้ที่ถูกต้องนะครับโอเคนะครับคุณดูสำหรับวิธีแรกนะก็คือผมจะมาคุยเรื่องอุปกรณ์สวมใส่ตรงนี้นิดนึงนะคุณดูพวกอุปกรณ์สวมใส่พวกเนี้ยหมวกเสื้อกางเกงรองเท้าอะไรพวกเนี้ยสำหรับใส่ฟรีและเติมน้อยเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใส่ชุดสีฟ้านะครับเนี่ยพวกสีฟ้านะครับพวกเนี้ยฟ้าห้าสิบสองเนี่ยเห็นไหมนะครับเออประมาณเนี้ยสีฟ้าเรื่องอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองวิธีนะที่ทำให้เราเก่งขึ้นวิธีแรกก็คือการดึงของมาใช้เลยคือตัวหลักเราเนี่ยพยายามเก็บเพชรฟ้าไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะมากได้ครับก็คือเราจะไม่ใช้เพชรฟ้าในการสุ่มของพวกนี้เลยในตัวของเรานะครับเราจะไม่สุ่มเลยเราจะเก็บเพชรฟ้าไว้ให้เยอะที่สุดคนดูมาหาดึงที่ตลาดเอาครับเอาแค่พอใช้ได้ไม่ต้องดีที่สุดเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนทุกๆสิบเลเวลใช่ไหมฮะอย่างเช่นคุณมาดึงตัวเนี้ยเนี่ยเก้าร้อย ruby ผมว่าผมเชื่อว่าทุกคนนะที่ใส่ฟรีใส่เติมน้อยสามารถหาของได้อยู่แล้วนะหา ruby ได้อยู่แล้วนะครับอย่าพยายามไปใช้ ruby อะไรเรื่อยเปื่อยนะพยายามมาดึงของเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม เอ็ม เอฟ เพน หนึ่งร้อยสิบเก้า มันเยอะมากๆนะคุณดูอย่างเงี้ยดึงได้นะเก้าร้อย ruby ทุกคนมาลองดูนะครับว่างๆมาลองนั่งดูตลาดดูเขาก็จะมีของที่แบบที่มันราคาถูกอะนะครับอันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่อนข้างแพงไปนิดนึงนะครับเออมานั่งนั่งอะไรหาดูอย่างนี้ก็ได้นะครับเอาพอใช้ได้นะเก้าสิบแปดผมว่าโอเคไม่แย่นะครับกำลังดีเลยนะในราคาเก้าร้อย ruby นะเก้าร้อย ruby อันนี้วิธีการแรกคือแนะนำว่าให้ดึงของส่วนใครที่อยากจะทำบวกเพิ่มคุณดูก็ไปหาทรัพยากรมาบวก option มันเนี่ยให้มันเป็นสักบวกสิบเอ็ดบวกสิบสองบวกสิบสามอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่อันนี้คือตัวหลักก็คือวิธีการดึง ruby ประมาณนี้วิธีการที่สองสำหรับเรื่องอุปกรณ์สวมใส่สวมใส่พวกเนี้ยสำหรับคนที่ หา ruby ได้น้อยนะครับไม่สามารถที่จะไปดึงของในตลาดมาใช้ได้นะผมแนะนำว่าให้คนดูไปเล่นตัวรอง ตัวรองของผมก็คืออีก ไอ ดี หนึ่งอ่ะโอเคปะอาจจะมีอีกสอง ไอ ดี หรือสาม ไอ ดี ก็ได้ คุณก็ไปทำวิธีการแบบที่ผมบอกหาเพชรฟ้าเนี่ยหาเพชรฟ้านะครับสำหรับ ไอ ดี รองสัก สองถึงสาม ไอ ดี อันนี้มันต้องขยันนิดนึงนะสำหรับสายฟรีและสายเติมน้อย และคุณก็เอาตัวรองของคุณน่ะนะครับสุ่ม orb คือเอาง่ายๆว่าพูดง่ายๆ คือตัวหลักของเราเนี่ยตัวหลักของเราเราจะไม่ใช้เพชรฟ้าในการสุ่ม orb อุปกรณ์พวกนี้โอเคไหมครับมันค่อนข้างเปลืองนะคือผมมองว่ามันสุ่มเนาะมันสุ่มถูกก็จริงมันอาจจะสุ่มครั้งละหกสิบ แปดสิบเพชรฟ้า แต่กว่าๆคุณจะได้ของที่ดีจริงๆอ่ะมันมันเลยเถิดนะผมบอกเลยมันจะหายไปเยอะมากพอคุณได้ option พวกนี้ที่ดีแล้วนะครับคุณก็โยนมาให้ตัวหลักใช้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่คนที่ไม่สามารถที่จะหา ruby ได้นะไม่สามารถหา ruby แล้วมาดึงของจากตลาดเนี่ยไม่ดึงของไม่ได้เนี่ยก็ไปเล่นตัวรองคุณคุณดูเข้าใจเนาะโอเค วิธีการก็คือประมาณนี้นะครับอ่าและที่สำคัญนะคุณดูที่เราบอกกันไปก็คือเราจะเปลี่ยนทุกสิบเลเวลถูกต้องไหมพอตอนนี้สมมุติเราใส่เซตเอ่อเลเวลห้าสิบสองเนี่ยพอสมมุติเราเลเวลไปหกสิบสองเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนไปอีก step หนึ่งก็คือเป็นของเลเวลหกสิบสองเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะเอาของที่เราสวมใส่ทั้งเซตนะสี่เซตอะที่เป็นของเลเวลห้าสิบสองเนี่ยไปขายในตลาดได้พอเขาไปขายในตลาดหรือคุณจะไปลงในกลุ่ม Facebook นะครับบอกขายทั้งเซตก็ได้ขายทั้งเซตคุณจะได้ ruby มาอีกก้อนหนึ่งอ่าอาจจะได้มาสัก สองพัน สามพัน ruby นะทั้งเซตเลยเสื้อกางเกงรองเท้าอะไรพวกนี้ขายบรรลุราคาก็ได้คุณก็จะมี ruby มาอีกก้อนหนึ่งคุณก็เอา สามพัน ruby มาหมุนเวียนต่อนะครับคือเอา สามพัน ruby เนี่ยมาหาอุปกรณ์ของเลเวลหกสิบสองไต่ต่ออย่างเงี้ยเนี่ยหาแล้วก็ดึงต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยของการข้อดีของการที่ใช้เซตฟ้าเนี่ยคือคุณสามารถหมุนเวียน ruby ได้เออคุณอาจจะหา ruby มาเติมนิดหน่อยเพื่อดึงของได้เลยอันนี้มันก็จะเป็นข้อดีนะผมมองว่ามันค่อนข้างคุ้มนะครับส่วนใครที่มาเล่นที่หลังเนี่ยมันก็จะมีข้อดีคือของพวกสุ่ม orb พวกนี้มันก็จะราคาถูกพอคุณเลเวลสิบสองคุณก็ขายของเลเวลห้าสิบสองทิ้งคุณก็จะได้ ruby มาก้อนหนึ่งเพราะคุณก็เอา ruby ก้อนนี้นะครับมาดึงของในตลาดมาเปลี่ยนเป็นของเลเวลหกสิบสองโดยที่คุณไม่ต้องใช้เพชรฟ้าในการสุ่ม orb ใดๆเลยอ่าอันนี้ก็คือประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ก็ในเรื่องอุปกรณ์ก็ประมาณนี้เนาะ พอเราทำขั้นตอนเบื้องต้นไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้ตัวเราละครของเราเนี่ยนะครับมีเพชรฟ้าเหลือๆเลยเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เพชรฟ้าไปกับการสุ่มอะไรเลยพอเรามีเพชรฟ้าแล้วเนี่ยคุณดูอันดับแรกนะเราจะใช้เพชรฟ้าไปกับอะไรอันนี้คือความสำคัญอันดับแรกคือส่วนหางคุณดูคือส่วนหางเนี่ยเอาที่คุณดูใช้นะใช้ปัจจุบันอะนะครับเอาสุ่ม orb นะครับสำหรับสายกายภาพนะให้มันได้ พี เอ ที เค กับเจาะเกาะส่วนหางเนี่ยผมขอให้มันเป็น เอาแค่พอใช้นะก็คือมันจะได้ประมาณสีม่วงกับสีส้มขอประมาณนี้นะครับไม่ต้องดีที่สุดนะนะขอไม่เอาไม่เอาสี สีเหลืองกับสีแดงนะอันนี้มันยากเกินไปนะเอาแค่ม่วงกับส้มพอนะครับให้ได้เนี่ย พี ดี เค กับไอตัว พี ดี Pen ผมขอเน้นที่เป็นพวกเจาะเกาะก่อนนะเพราะว่าเราไปลอง test มาแล้วนะครับคือเจาะเกาะมันจะแรงกว่าค่า พี ดี เค นะครับพอส่วนหางเสร็จแล้วเนี่ยคุณดูคุณดูก็มาสุ่มในเรื่องของประดับต่อประดับเนี่ยผมขอเน้นว่าขอแค่มีนะครับขอแค่มีคือขอขั้นนี้พอเขียวกับน้ำเงินนะเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ที่หลังนะครับค่อยมาแก้ที่หลังนะอันนี้คือสุ่มให้มันใช้ไปก่อนสายกายภาพก็จะเป็นพวก พี ดี เค พวกเจาะเกาะอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็ขอให้เน้นเป็นค่า พี ดี เค ก่อนแต่ถ้าได้ พี ดี เค กับเจาะเกาะตรงนี้ด้วยเนี่ยก็ถือว่ากำไรไปนะแต่ว่าหลักๆก็เอา พี ดี เค ส่วนหางก็ประมาณนี้เอาแค่พอใช้นะแค่มีพอนะอย่าลืมนะอย่าอย่าลั่นไปถึงไอ้นี่นะแต่ถ้าใครได้ม่วงกับเอ่อส้มเนี่ยในการสุ่มครั้งแรกๆเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไปแต่ถ้ามันไม่ได้ก็เขียวกับน้ำเงินนะครับพอหางเสร็จแล้วนะคุณดูมาขั้นตอนต่อไปคือ costume ก็อันนี้คือคุณดูจะใช้พวกสีม่วงนะครับ costume ม่วงหรือ costume ส้มก็ได้นะผมไม่ติดอะไรก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะอืมไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ส้มทั้งเซตแบบผมก็ได้เนี่ยใช้ม่วงก็ได้คือสุ่ม orb เนี่ยของ costume เนี่ยขอแค่มีเหมือนกันคุณดูไม่ต้องดีนะครับขอแค่เนี่ยขั้นเขียวก็ได้ขั้นเขียวขั้นน้ำเงินเนี่ยนะเออซึ่ง costume ที่เราจะเน้นก็จะเป็นพวก พี เอ ที เค นับกับ P Damage Less Pen แต่เน้นหลักๆก็คือ พี เอ ที เค นะ พี เอ ที เค เลยส่วนใหญ่เนี่ย costume เห็นไหมผมจะเอาเป็น พี เอ ที เค เป็นหลักเลยอย่างอื่นได้มาก็ดีนะครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเราเน้น พี เอ ที เค เป็นหลักเนี่ยอย่างเงี้ยได้คู่เนี่ยดีแจ๋วเลยแจ๋วเลยแต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรเน้นย้ำอีกครั้งว่าขอเป็นแค่สีเขียวกับสีน้ำเงินพอนะไม่ต้องดีที่สุดนะครับเอาแค่นี้ไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ที่หลังนะอ่ะพอ costume เสร็จแล้วนะครับเพชรฟ้าที่เหลือทั้งหมดที่เรามีในตอนนี้นะครับคุณดูใส่เลยครับเอามาใส่ในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะเออในเรื่องของสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมขอบอกก่อนนิดนึงนะคุณดูเออสัตว์เลี้ยงเนี่ยคือคุณต้องมีครบก่อนคุณจะต้องมีครบก่อนนะครับก็คือสัตว์เลี้ยงที่เราใช้หลักๆอ่ะสี่ตัวนะครับสี่ตัวหลักๆเนี่ยพอคุณได้ครบแล้วเนี่ยนะครับคุณก็มาสุ่ม orb สัตว์เลี้ยงเลยนะคุณจะสุ่มตอนที่สัตว์เลี้ยงมันเป็นสีส้มวาเคลี่สีส้มหรือวาเคลี่สีทองก็ได้ผมไม่ติดนะคือสีส้มเนี่ยมันจะสุ่มก็คือมันจะใช้ หนึ่งพัน เพชรฟ้าแต่ถ้าสีทองแบบขึ้นมาขั้นทองเนี่ยมันจะใช้ทั้งหมด สองพัน เพชรฟ้านะครับคุณก็มาสุ่ม orb สัตว์เลี้ยงเลยสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะผมขอนะครับเวลาสุ่มเนี่ยทำให้มันได้เป็นทีละตัวไปนะทำวาเคลี่ให้จบก่อนอย่างเงี้ยพอได้วาเคลี่แล้วก็มาบรรดามาคิซึเนะต่ออะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง option ที่เราต้องได้เนี่ยนะครับผมขอเป็นระดับสีม่วงกับสีส้มนะครับสองขั้นนี้แต่ถ้าคุณได้สีเหลืองกับสีแดงก็ถือว่าโชคดีไปแต่ผมขอเบื้องต้นเนี่ยขอสีม่วงกับสีส้มก่อนมันจะได้เป็น option หลักๆที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็นมันดีมากสัตว์เลี้ยงอ่ะมันจะเป็น พี ที เค เอ็ม เอ ที เค เห็นไหม crit rate crit damage นะครับแล้วก็เจาะเกาะเปอร์เซ็นต์อีกซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยเวลาเราสุ่มสีส้มมันจะได้ทั้งหมดสี่แถวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมผมขอ ให้มีค่าที่เราต้องการที่จะใช้เนี่ยอย่างเช่น พี เอ ที เค กับ Crit Accuracy Crit Damage เจาะก่อนเนี่ยผมขอให้มี สอง ใน สี่ ที่จำเป็นนะนะที่เราใช้เนี่ยอย่างของผมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยผมต้องการ พี ที เค Accuracy ใช่ไหมผมต้องการ สอง ค่านี้นะครับอีก สอง ค่าเนี่ยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะมี เอ็ม เอ ที เค Evasion เนี่ยก็ไม่สนนะครับไม่เป็นไรเอ่อผมต้องการ พี ที เค Accuracy เนี่ยเออมันได้ สอง ค่านี้มาแถมด้วยก็ถือว่าดีไปอันนี้ก็คือ evasion ไม่อยากเอาก็ได้ สรุปก็คือ สอง ใน สี่ ขอเป็นสีม่วงกับสีส้มนะครับ ขอสีม่วงสีส้มเลยนะ สัตว์เลี้ยงค่อนข้างสำคัญ โอเค ก็ในเรื่องของเพชรฟ้าเนาะก็คือประมาณนี้เนาะคนดู เอาตามที่ผมบอกเลย พอเราทำทุกส่วนเนี่ยครบแล้วจนถึงสัตว์เลี้ยงครบแล้วเนี่ยนะครับ พอเพชรฟ้าเราเหลือเนี่ยเราค่อยมาแก้ แก้ในส่วนที่อันไหนมันยังเป็นสีเขียวอยู่ ยังเป็นสีน้ำเงินอยู่เราก็มาแก้ให้มันกลายเป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงสีส้มซะ เพชรฟ้าก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูส่วนต่อไปเลยนะครับ พอเราเรื่องเสร็จของเรื่องของเพชรฟ้าไปแล้วนะคนดู เราก็มาจัดการเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะแนะนำนิดนึงนะคุณดูสำหรับสายฟรีและสายเติมน้อยนะครับคุณดูอย่าไปตามเทรนนะครับ อย่าไปตามเทรนนะ ก็คืออย่างเช่นตามเทรนหาสัตว์เทพอะนะครับหาฟินิกนะครับหรือว่าหาไก่ควีนนะครับหรือว่าหาเอลหญิงเอลชายนะครับพวกนี้การที่เราเอาทรัพยากรทั้งหมดเนี่ยไปลงกับสัตว์เลี้ยงเพื่อตามหาสัตว์เทพเนี่ยมันจะทำให้เราทรัพยากรอาหารเราเนี่ยหายไปเยอะนะคุณดูเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาทำให้สัตว์เลี้ยงหลักของเราโตก่อนนะครับเบื้องต้นอันนี้ผมอธิบายในกรณีที่เรามีสัตว์เลี้ยง สี่ ตัวที่เราต้องการใช้ครบแล้ว ถ้าใครยังไม่ครบก็คืออาจจะต้องไปตามหาสัตว์เลี้ยงให้ครบก่อนนะพอครบแล้วคุณก็มาทำตามนี้เลย สัตว์เลี้ยงหลักมันจะมีทั้งหมด สอง ตัวนะอีก สอง ตัวเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงทางเลือกคือหลักของผมเนี่ยสำหรับ tester นะยกตัวอย่างของผมก็จะเป็นตัววาเคลี่นะครับจับตัวเมดาโกล่าผมแนะนำว่าในขั้นเบื้องต้นนะครับคุณดูควรทำนะครับสัตว์ตัวหลักของเราเนี่ยให้เป็นระดับสีส้ม สีส้มคือเนี่ยสีส้มตัวเนี้ยนะครับเลเวลห้าสิบแล้วก็สีส้มตัวที่สองเนี่ยให้เป็นเลเวลห้าสิบส่วนสัตว์ทางเลือกอีก สอง ตัวนะครับให้เป็นสีม่วงก่อนก็ได้ อย่างของผมเนี่ยของผมตัวรองมันก็จะเป็นตัวคิซึเนะนะคิซึเนะไว้สีม่วงก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ไนปิย่าสีม่วงก่อนก็ได้เลเวลสี่สิบก็ได้หรือเลเวลยี่สิบ สามสิบ ก็แล้วแต่คุณนะแล้วแต่คุณดูเลยนะไม่ได้ซีเรียสนะเพราะมันเป็นสัตว์ตัวรองเรายังไม่ต้องรีบปั้นขนาดนั้นนะครับพอคุณได้ครบสัตว์ครบแล้วนะครับในลักษณะนี้นะสมมติว่าอันนี้เลเวลห้าสิบแล้วตัวนี้เลเวลห้าสิบแล้วคุณก็มาเตรียมทรัพยากรครับทรัพยากรในการโวสัตว์ขึ้นไปสีทองเลยนะซึ่งการที่เราจะโวสีทองได้นะครับมันจะใช้เม็ดหินหัวใจโวตัวใหญ่อะมันจะใช้แปดเม็ดนะครับแล้วก็อาหารผมแนะนำว่าให้เตรียมไว้สักหกร้อยกล่องสีม่วงผมอาจจะบอกว่ามันอาจจะเยอะนะสำหรับสายฟรีก็คุณดูก็ลองลองหาดูนะครับซื้อในช็อปร้านค้าหรือว่าเวลาเปิดสัตว์เลี้ยงเนี่ยเอาสัตว์เลี้ยงมาย่อยนะครับอะไรประมาณเนี้ยอ่ะเก็บอาหารสะสมอาหารให้ได้เยอะที่สุดอย่าเอาอาหารไปโวหาสัตว์เทพเรื่อยเปื่อยนะมาอัพตัวหลักก่อนนะพอพวกทรัพยากรเราพร้อมแล้วเนี่ยเราก็มาโว โวบาเคลลี่เนี่ยคุณจะได้ white หรือว่าจะได้ black ก็ได้นะครับโวขึ้นมาสีทอง แล้วคุณก็อัพเลเวลมัน พอคุณทรัพยากรมีเนี่ยอัพเลเวลมันจนเลเวลสัก สี่สิบ ก็ได้นะยังไม่ต้องถึงเลเวล ห้าสิบ หรอกมันใช้อาหารค่อนข้างเยอะนะครับอัพสัก สี่สิบ ไปก่อน พอทำตัวนี้ สี่สิบ แล้วคุณก็มาทำตามลำดับเลยครับสัตว์เลี้ยงมันมี สี่ ตัวนะคุณก็มาทำตัวที่ สอง ต่อขึ้นไปสีทองนะครับอัพสักเลเวลห้าเอ่อสี่สิบ ก่อนก็ได้นะแล้วคุณก็มาทำสัตว์ตัวที่ สาม ตัวที่ สี่ สัตว์ทางเลือกเนี่ยจากสีม่วงคุณก็ทำตามลำดับเลยครับสีม่วงมาสีส้มเนี่ยเป็นคิซึเนะสีส้ม แล้วก็ไปทำตัวที่ สี่ ให้เป็นจากสีม่วงให้เป็นสีส้มก่อนเดี๋ยวของผมทำจากตัวให้ปิยาใช่ไหมผมก็ขึ้นมาเป็นเจเนอเรลปิยาให้เป็นสีส้มก่อน พอทรัพยากรเราพร้อมเราก็โวขึ้นเป็นสีทองนะคือทำตามขั้นตรงขั้นตอนไป ผมเชื่อว่านะทุกคนถ้าเราไม่เสียทรัพยากรในการที่เราไปโวหาสัตว์เทพเนี่ยบางทีอ่ะตัวเราอาจจะเติบโตไปมากกว่านี้แล้วก็ได้นะ บางคนเนี่ยเสียการอาหารสัตว์เนี่ยเป็นการโวสัตว์เทพเนี่ยเป็นค่อนข้างเยอะมากนะก็สัตว์เลี้ยงก็คือประมาณนี้นะคนดูยิ่งเราสัตว์เลี้ยงโตเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเราเก่งขึ้นนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของต่อไปเลย โอเคนะครับในหัวข้อสุดท้ายนะที่จะทำให้ตัวเราโหดขึ้นแบบสุดๆนะครับคุณดูนั่นคือ skill ครับคุณดู skill เท่านั้นเลยนะ ผมจะอธิบายง่ายๆนะครับในเรื่องของ skill เวลาคุณ up level นะ skill ไหนที่มันยังขึ้นเครื่องหมายตกใจเนี่ยนะครับอย่างเช่นเวลาผม up level ขึ้นหมายตกใจหมายความว่าให้เรา up skill ใช่ไหม คนดูก็อัพไปเลยครับอัพไปจนตันนะครับจนตันที่มันเท่าที่มันจะอัพได้นะครับและส่วนที่ สอง คือ rune skill นะครับพยายามยัด rune skill ให้ครบนะคุณดูเนี่ยเอาให้ครบเลย จะเพิ่ม damage ก็ได้คุณจะลด cooldown ก็ได้แล้วแต่วิธีการของแต่ละคนเลยนะครับแต่พยายามยัด rune skill ให้ครบทุก skill นะครับมันจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้น แต่ถ้าสมมติคุณดูมีปัญหาบอกอัพไม่ได้ เพราะว่า หนึ่ง ขาดโหล skill สอง ขาดใบไม้นะครับใครขาดโหล skill นะครับมาซื้อเอาเลย พัน ruby นะครับผมเชื่อว่าทุกคนที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อยอ่ะทุกคนอ่ะต้องเล่นเกมเยอะอยู่แล้วนะครับคือแต่ละคนก็มีวิธีการนะกลเม็ดในการหา ruby ของแต่ละคนอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าเกมนี้ ruby มันไม่ได้หายากขนาดนั้นคุณดู แต่บางที ruby ที่เราได้มานะครับเราไปใช้กับอะไร เรามาดูอีกทีสิเราไปซื้อนู่นซื้อนี่นะครับซื้ออะไรก็ไม่รู้เรื่อยเปื่อยหรือเปล่า ถ้าเรามี ruby ผมแนะนำนะครับให้มาซื้อโหล skill ก่อนอันดับแรกนะแล้วคุณก็ไปอัพ skill ให้มันเต็มซะมันขาดใบไม้ใช่ไหมคุณขาดใบไม้ใช่ไหมคุณก็มาซื้อใบไม้ซะหรือถ้าคุณใบไม้เนี่ยผมไม่แนะนำให้ซื้อนะแต่ถ้าใครมี ruby ก็ซื้อก็ได้ แต่ถ้าใครไม่มีก็แนะนำให้ไปเล่นตัวรอง เล่นตัวรองเอาใบ clover สามพันใบนะครับไปแลกได้ใบไม้เนี่ยได้ใบหนึ่งนะครับอาทิตย์หนึ่งมันจะแลกได้หนึ่งใบ ถ้าคุณมีตัวรอง ห้า ตัว คุณอาทิตย์หนึ่งคุณก็มีใบไม้ห้าใบแล้วนะครับสำหรับใบเนี้ยเพราะฉะนั้นนะครับสรุปแล้วก็คือเอา ruby มาซื้อโหล skill ซะจบๆหา ruby มาได้ซื้อโหล skill หา ruby มาได้ซื้อโหล skill อัพ skill ให้เต็มนะครับสุดท้ายตัวเราจะโหดแบบสุดๆโหดแบบขิงๆเลยโอเค ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องสกง skill ไปโอเคนะครับก็จบไปแล้วนะสำหรับการแนะนำนะครับวิธีการเล่นทำให้ตัวเราเก่งขึ้นนะครับ ห้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็ขอสรุปเน้นย้ำนิดนึงนะ เรื่องเพชรฟ้าก็เอาตามขั้นตอนผมเลยนะพอได้คุณได้ออฟดีเนี่ยทำให้ตัวคุณเก่งขึ้นนะครับ แล้วก็สองก็คือเรื่อง ruby พยายามอย่าเอา ruby ไปใช้อะไรเรื่อยเปื่อยนะครับ เอา ruby มาซื้อขวดโหล skill อัพ skill ซะให้มันจบๆนะครับ เออตัวเราจะเก่งขึ้นมากเลยเนาะ ก็คำแนะนำก็คือประมาณนี้นะครับ ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็ลองเม้นเข้ามาในใต้โพสต์ได้เลยนะ ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากจ้า บ๊ายบาย